ผู้ป่วยคนอื่นหากว่าโลกสวยก็ไปโรงพยาบาลอื่นผมก็ไม่ง้อผมยอมรับ ผมสั่งถอดเองนะกระทำอนาจารอ่ะก็เนี่ยก็พูดไปเลยผมอนาจารนะผมก็รับผิด
การสูบบุหรี่นอกเหนือจากเป็นภัยแก่ผู้สูบบุหรี่แล้ว ยังส่งผลเสียต่อบุคคลอื่นๆที่ต้องสูดดมควันบุหรี่อันเป็นสาเหตุก่อมะเร็งปอดไปด้วย ทั้งยังเป็นต้นเหตุแห่งอัคคีภัยในสถานที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นอาคารที่มีผู้ป่วยผู้มาเยี่ยมเยียนผู้มาติดต่อและบุคลากรผู้ทำงานจำนวนมาก หากผู้ลักลอบสูบบุหรี่ไม่พอใจและแสดงอาการก้าวร้าวเกรี้ยวกราดทีมงานโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนำโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็จะโต้ตอบด้วยความดุเดือด รุนแรงโดยไม่เกรงใจและไม่เกรงกลัวต่อการเสียลูกค้าผู้ใช้บริการหรือการฟ้องร้องร้องเรียนใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้บริการสิทธิบัตรทองสิทธิประกันสังคมหรือใช้เงินทุนส่วนตัวในการรักษาพยาบาลก็ตาม โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ขอประกาศเตือนผู้กระทำการลักลอบสูบบุหรี่ว่าอย่าท้าทายหรือลองดีกับโรงพยาบาลมงกุฎไว้ณที่นี้จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
คำประกาศนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่มีเรื่องแล้วมาประกาศ มาตั้งแต่ ปีที่แล้วหลายเดือนแล้ว แล้วก็เพิ่มความถี่เป็นทุก2 ชั่วโมง นะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย นะครับตึกนี้เราเพิ่งสร้างตึกใหม่ สร้างตึกช่วยคนยากจนข้างบนเดี๋ยวทุกท่านเชิญเดินไปดูตามสบาย ผมช่วยคนยากจนเยอะมากส่วนใหญ่เขาก็ดีๆ 99% เป็นคนดีน่าสงสารทั้งนั้น นะครับสุขส่งต่อมาจะมีโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นรับบัตรทองแห่งเดียวคือมงกุฎนะคือผมเนี่ยแหละที่รับนะครับ แม้แต่ไอ้คนไอ้กุ้ยเนี่ยนะเมียมันท้องนี่ แล้วลูกไม่ดิ้น ผมก็เอามารักษา นะครับรักษาจนลูกดิ้นเป็นปกติ ก็ตอบแทนมงกุฎวัฒนะด้วยการลงมานั่งสูบที่ห้องนี้เดี๋ยวจะพาไปดูห้องสูบบุหรี่ไม่ใช่ห้องสูบบุหรี่ห้องสูบขา แล้วก็ปล่อยควันพ่นออกมาคนไข้ก็นั่งรอสูดควันผู้ใช้บริการเขาก็ร้องเรียน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เนี่ยมาตามอัปเดตในเหตุการณ์ที่หลายคนจะพอทราบกันดีว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้เกิดเหตุเมื่อประมาณวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาซึ่งเป็นผอ.ของโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกกล่าวหาว่าไปทำร้ายร่างกายเด็กอายุ 14 เท่านั้นนะครับซึ่งมาใช้บริการในโรงพยาบาลแห่งนี้สืบเนื่องจากว่าเด็ก 14 ที่กล่าวถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่เข้าไปแอบสูบบุหรี่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลคือในห้องน้ำหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทราบเข้านะครับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพยายามจะนำตัวมาเพื่อปรับเป็นโทษปรับถึง 5,000 บาททีนี้เด็กคนนี้พยายามจะติดต่อกับทางของพ่อแม่ของตัวเองแต่ว่าอ้างว่านะครับน้องเขาบอกว่า เนี่ยโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยึดโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็ไปติดต่อผู้ใหญ่มาในภายหลังมาทราบว่าผู้ใหญ่ที่ตามมาเนี่ยมาเอาเรื่องเด็กคนนี้นะครับก็คือผอ.ของโรงพยาบาลนี้นั่นก็คือคุณหมอเหรียญทองแน่นหนามาด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนะครับอ้างว่าถูกโอ้ชกฟกตอมฟกช้ำเลยทีเดียวหน้านี่คือช้ำนะครับคิ้วแตกก็เป็นเรื่องเป็นราวที่สำคัญนะครับยังบังคับให้น้องคนนี้แก้ผ้าเปลื้องผ้าแล้วก็ขับไล่ออกจากโรงพยาบาลเป็นเรื่องเข้านะครับภายหลังเนี่ยวันที่14พฤษภาคมคุณหมอเหรียญทองได้ออกมาชี้แจงใน Facebook ของตัวเองว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ทำเองทำร้ายเด็กจริงๆแต่ในเวลานั้นไม่ได้รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นเพียงแค่เด็กอายุ14ซึ่งมาสืบทราบในภายหลังต่อมาว่าเด็กคนนี้เนี่ยเข้ามาใช้บริการเนื่องจากว่า มีแฟนสาวนะครับซึ่งอายุ16ตั้งครรภ์แล้วก็ลูกในครรภ์เนี่ย ไม่ดิ้นนะครับ ก็เลยต้องมาใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้แต่เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยชอบแอบอยากจะไปสูบบุหรี่นะครับมาสูบประมาณ3ครั้งและ2ครั้งแรกเนี่ยออกไปสูบข้างนอกบริเวณของโรงพยาบาลแต่ครั้งที่3เนี่ยคงจะอดใจไม่ได้ก็เลยลงมาบอกว่าขี้เกียจจะออกมาละก็เลยมาสูบในบริเวณของ ห้องน้ำโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้สังเกตเห็นจากภาพที่เรานำมาให้ดูนะครับคือบริเวณห้องน้ำตรงนี้มันเป็นบริเวณที่ตึกใหม่คือตึก3และตึกแห่งนี้เนี่ยมันทำระบบ ไหลเวียนของอากาศที่ค่อนข้างเข้ามาถึงข้างในนะครับมันทำให้กลิ่นบุหรี่เนี่ยมันทะลุมาถึงข้างในซึ่งในนั้นเนี่ยมีห้อง ER หรือห้องที่เป็นห้องฉุกเฉินอยู่ด้วย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณหมอเหรียญทองเนี่ยก็เลยชี้แจงนะครับในเวลาต่อมาว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ฟังอยู่ทุกๆ2ชั่วโมงที่โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะเนี่ยจะมีเสียงของหมอเหรียญทองนะครับเป็นเสียงเจ้าตัวเลยนะครับที่อัดเอาไว้แล้วก็จะเปิดวนเพื่อให้รับทราบว่าการสูบบุหรี่ในพื้นที่โรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ต้องห้ามและมีป้ายติดประกาศบอกเอาไว้หลายพื้นที่มากนะครับเนื่องจากว่านี่คือโรงพยาบาลมันเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้มาแล้วนะครับซึ่งมันอันตรายมากมันมีการต้องอพยพผู้ป่วยและก็อะไรอีกหลายอย่างมันน่ากลัวมันอันตรายจึงเป็นเหตุว่าทำไมโรงพยาบาลนี้ไม่ต้อนรับคนที่คิดจะเข้ามาสูบบุหรี่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะครับนอกจากนั้นแล้วเมื่อเช้าของวันที่15ก็คือ น้องและก็ผู้ปกครองก็คือเหยื่อเนี่ยไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็มองว่าปัญหาใหญ่ๆคือการถูกทำให้อับอายนะครับคือการถูกทำร้ายร่างกายนี่ก็ส่วนหนึ่งนะแต่การถูกทำให้อับอายด้วยการเปลื้องผ้าเนี่ยแล้วก็ขับไล่ออกจากโรงพยาบาลอันนี้ถือว่าค่อนข้างรุนแรงสำหรับพวกเขาทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาติดตามดูว่าคุณหมอเหรียญทองแกจะว่าอย่างไรซึ่งแกก็ยืนยันว่าแกโพสต์ใน Facebook ด้วยนะครับบอกว่ายอมรับถ้าเกิดว่าผิดจริงก็ยินดีที่จะรับผิดในเนื้อหานั้นมีส่วนหนึ่งที่บอกว่าบางส่วนของคนที่เป็นลูกน้องของแกเนี่ยยินดีจะช่วยนะยินดีจะออกหน้าแทนหรือพยายามจะลบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยซ้ำแกยืนยันว่าไม่เป็นไรลูกผู้ชายผิดแล้วก็ต้องรับผิดมีประโยคที่ใช้คำว่า an officer and A gentleman ก็คือบอกว่าเป็นนายทหารสุภาพบุรุษยินดีรับผิดหากผิดจริง ทีนี้นะครับพอมันเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นกระแสของความเห็นจึงแตกออกเป็นสองฝ่ายในด้านหนึ่งมองว่าคุณหมอทำเกินไปไหมเป็นเหตุที่รุนแรงเกินกว่าจำเป็นหรือไม่เนื่องจากว่ามีทั้งการทำร้ายร่างกายการทำให้อับอายด้วยการเปลื้องผ้าแล้วก็ขับไล่ออกจากโรงพยาบาลแต่อีกด้านหนึ่งมองว่าก็สมแก่เหตุแล้วเนื่องจากว่ามันเคยเกิดเหตุมาแล้วอย่างที่บอกนะครับถ้าหากว่ามันรุนแรงถึงขนาดว่าไฟไหม้ซึ่งเคยเกิดมาแล้วในที่นี้คือ2ครั้งด้วยกันนะครับมันร้ายแรงขนาดว่าอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมได้เลยหรือว่าแค่ความวุ่นวายของการต้องพยายามอพยพผู้ป่วยเนี่ยมันก็มากพอแล้วทำให้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณหมอคงจะอดทนไม่ไหวแล้วจริงๆจึงจำเป็นต้องทำร้ายร่างกายเป็นวิธีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็ได้มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยมีทั้งฝ่ายที่ชื่นชมมีทั้งฝ่ายที่เห็นต่างและฝ่ายที่ประณาม พวกเราทีมข่าว V9 News รายงาน
V9 News ข่าวจริงชัดเจน